คือคนนี้เขาถามเข้ามาว่า พี่ครับเนี่ยเมนูเนี้ยในในใน TIDAL เนี่ยนี่นี่คือแอป TIDAL บนบนเดสก์ท็อปนะครับ ก็ถามผมว่า ไอ้เนี่ยฟังก์ชัน Force volume เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมขึ้นมาอีกมันเล็กนะมันมันอยู่ในจอมือถือนะอ่ะซูมเข้ามา นี่ ไอ้ฟีเจอร์ที่ว่า Force volume เนี่ย Force volume นี่ก็คือมันจะปรับเสียงให้ดังสุดเลย เท่าที่ DAC ตัวนั้นจะดังได้ก็คือเป็น fixed output นะครับ แล้วเราให้เราไปปรับที่ preamp หรือว่าปรับที่ volume ของลำโพง active แทนนะครับ เขาก็ถามว่าไอ้ Force volume เนี่ยมันมีผลกับเสียงไหม หรือว่าแค่อำนวยความสะดวกก็คือไม่ต้องมาปรับ volume ซ้อน volume นะครับ ตอนแรกผมก็ หาข้อมูลไปสักพักหนึ่งผมก็ลองของจริงกับกับ DAC ที่ผมมีอยู่เนี่ย ผมพบว่ามี สาม กรณีนะครับ อันนี้จริงๆอ่ะผมตอบไปใน ผมได้ตอบไปใน ในในในกลุ่มถามตอบปัญหากับ AV Tech Guide แล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้ถือโอกาสเอามาคุยครั้งหนึ่งแล้วก็มาทำให้เห็นจริงๆว่าเวลามันใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราเข้ามาใน การตั้งค่าของของตัว TIDAL เนี่ย มันจะมีอยู่ สาม ส่วนที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างแรกก็คือ use exclusive mode ผมบอกเลยถ้าใครที่จะเล่น DAC ดีๆ เล่น DAC แล้วก็อยากให้มันสัญญาณที่วิ่งไปเนี่ยมันเป็น bit perfect นะครับมันเป็น bit perfect แล้วก็เป็นสัญญาณที่คุณภาพเสียงดีที่สุดอะ แนะนำให้เปิดไอ้โหมด use exclusive mode นี้ไว้ทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นสัญญาณที่เรา stream ไปที่ DAC เนี่ยมันจะถูก อ่าเขาเรียกอะไร เอส อาร์ ซี หรือ Sample Rate Conversion ตาม ตาม โอ เอส นั้นๆนะครับ อย่างเนี้ยถ้าผมท่านผู้ชมสังเกตนะ ถ้าผมเดี๋ยวผมไม่ไม่เปิดเสียงนะ เพราะบางเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้ดูที่หน้าหน้าหน้าเครื่อง DAC มันเป็นยังไง อย่างเงี้ยผมเลือกไว้อย่างนี้ถูกไหมฮะ ผมเลือกไว้ที่ use exclusive mode เนี่ย แล้วผมเล่นเพลงอัลบั้มนี้มันเป็น เอ็ม คิว เอ นะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่าหน้าจอที่ตัว DAC มันเป็นยังไงนะครับ เวลามันเล่นแล้วมันถูกต้องเนี่ย หน้าจอที่ตัว DAC มันจะเป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่หน้าจอที่ตัว DAC เป็นอย่างนี้ เราเล่นไฟล์ เอ็ม คิว เอ มันก็วิ่งมาถูกต้องนะเป็น สิบหก บิต สี่สิบสี่ แล้วก็ถอด เอ็ม คิว เอ ได้นะครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เมื่อกี้ใหม่นะ กลับไปที่หน้า TIDAL เมื่อกี้ใหม่ อ่า ผมเลือกคราวนี้ผมเลือกใหม่ ถ้าผม ไม่เลือกตรงนี้เป็น Exclusive Mode สิ่งที่จะเจอคืออะไร เรากลับไปดูที่หน้าจอ เมื่อกี้ของเพลงที่เราเล่นอยู่ใหม่นะครับ แบบนะผมสวิตช์ไปสวิตช์มางงเองแล้วเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะ โอเค ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าสัญญาณที่เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามา เอ็ม คิว เอ หายไปละ มัน detect เอ็ม คิว เอ ไม่ได้ละ เห็นไหม มัน detect เอ็ม คิว เอ เพราะว่าสัญญาณที่วิ่งมา มันมันไม่ใช่ bit perfect แล้วนะครับ ก็มีคนหนึ่งพอดีจังหวะใกล้ๆกันก็มีคนหนึ่งถามมาในกลุ่ม TIDAL Thailand นะครับ เอ้ยไม่ใช่ TIDAL Thailand ใช่ไหมเออ TIDAL TIDAL Thailand เอ้ยหรือ เอ็ม คิว เอ Thailand นะ เอ็ม คิว เอ Thailand เขาบอกว่าเขาใช้ ยู เอส บี DAC ของ FiiO นะเล่นเพลงจากคอมเนี่ยแหละกับกับ TIDAL เนี่ย แล้วเขาบอกว่ามันเล่นมันมันไฟ เอ็ม คิว เอ มันไม่ขึ้น ผมก็เลยให้เขาแคปหน้าจอตรงนี้มา สรุปว่าเขาไม่ได้เปิดไอ้โหมด use exclusive use ไอ้ exclusive mode นะครับเขาไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับเขาไม่ได้เปิดเอาไว้ ก็ง่ายๆเลยก็คือ ไม่ว่าคุณจะเล่น DAC ตัวไหนนะ ใน TIDAL เนี่ยไอ้ use exclusive mode ให้เปิดเอาไว้นะครับ การ use exclusive mode คือ TIDAL มันจะจองตัว DAC ของเรา แล้วสัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมันจะ bypass พวกไอ้ sample rate conversion ของ โอ เอส ทั้งหมดเลย มันจะวิ่งลงไปที่ DAC นะครับ คราวนี้มาในอีกจุดหนึ่งก็คือ pass through เอ็ม คิว เอ นะครับ pass through เอ็ม คิว เอ อันนี้ก็คือว่ามันจะตัดการทำงานของซอฟต์แวร์ decoding ของ เอ็ม คิว เอ คือการ unfold ชั้นแรกด้วยซอฟต์แวร์เนี่ย มันจะตัดทิ้งไป บางตัวถ้าของคุณเป็น full เอ็ม คิว เอ DAC นะครับ คุณเป็น full เอ็ม คิว เอ DAC ให้คุณเปิดอันนี้ไว้ เปิดอันนี้ไว้ อ่า เป็น full เอ็ม คิว เอ DAC ให้เปิดอันนี้ไว้ ใช่ไหม disable software decoding เอ็ม คิว เอ แต่ถ้า DAC ของคุณอย่าง Sorlu Sitala เนี่ยให้ปิดไว้ เพื่อให้มัน unfold ชั้นแรกด้วยซอฟต์แวร์ แล้วก็ไป render ตอนสุดท้าย แต่ถ้าเกิด DAC ของคุณเป็น full เอ็ม คิว เอ ให้เปิดอันนี้ไว้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เขาถามมาเรื่อง force volume force volume เนี่ย เท่าที่ผมลองมานะ ถ้านะครับ ถ้าถ้า DAC ของคุณไม่มี volume control ในตัวนะครับ จะต้อง control ผ่านซอฟต์แวร์เท่านั้น เช่นไอ้ ยู เอส บี C DAC ของหางไอหางหนูของ Apple อะที่ผมเคยเอามาให้ดูคราวที่แล้วครับ ตัวนั้นเนี่ย ถ้าคุณมาเสียบใช้งานกับ TIDAL อะคุณต้องคุณห้าม force volume นะ เพราะถ้าคุณ force volume ปุ๊บ หูฟังที่คุณเสียบกับไอตัว output สามจุดห้า ของมันเนี่ย มันจะเปิดดังสุดเลย หูแตกนะครับ คุณจำเป็นจะต้องปิดไว้ แล้วไป control volume ที่นี่นะครับ ไป control volume ที่นี่ ไป control volume ดังเบาที่นี่เอานะครับ คือเป็นการ control ผ่านซอฟต์แวร์ volume control ถามว่าวิธี control volume แบบนี้คุณภาพเสียง drop ลงไหม drop ลงครับนะครับ เพราะฉะนั้น DAC ที่จำเป็นจะต้องควบคุมซอฟต์แวร์ด้วย volume control คือต้องปิด force volume เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็น DAC ที่ คุณภาพเขาไม่ได้เน้นมากนัก อย่าง ยู เอส บี ซี DAC ไอตัว ยู เอส บี ซี adapter สามจุดห้า ของ Apple นะครับจำเป็นจะต้องปิด Force volume แล้วก็ใช้ Volume Software ของ TIDAL ควบคุมนะครับ ถามว่าควบคุมแบบนี้คุณภาพเสียง drop ไหม drop ครับนะครับ การควบคุม volume ด้วยซอฟต์แวร์มันจะลดจำนวนบิตลง เวลาเราเปิดเบาๆ มันจะลดจำนวนบิตลง คุณภาพ drop ลง แล้วก็มันจะไม่เป็น bit perfect นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ DAC คุณภาพดี เป็น DAC อาจจะเป็น DAC หางหนูที่เป็น High Res อ่ะอย่างขั้นต่ำก็ FiiO เค เอ หนึ่ง สอหรู Citella นะครับ ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเคสสอหรูนะครับสอหรูหรือว่าตัว FiiO เค เอ หนึ่ง เนี่ยมันมี volume ที่เป็น volume ในตัว แต่ volume ของมันเนี่ยจะต้องควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ท่านผู้ชมฟังดีๆนะ อันเคสแรกก็คือการควบคุม volume ด้วยซอฟต์แวร์ คือเอาซอฟต์แวร์มาปรับเสียงเลย มันจะลดทอนคุณภาพเสียงลงนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็น DAC หางหนู คือ DAC หางหนูมันไม่มี volume ในตัว เพราะฉะนั้นการควบคุม volume ต้องควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ แต่เราใช้ซอฟต์แวร์ควบคุม volume จริง ๆ ที่อยู่ในตัว DAC นะครับ มันจะไม่ใช่การปรับระดับเสียงด้วยซอฟต์แวร์ มันจะปรับระดับเสียงด้วย volume ที่อยู่ในตัว DAC แต่เนื่องจาก DAC มันไม่มีปุ่มให้เราคุม มันต้องคุมผ่านซอฟต์แวร์ เคสนี้เนี่ยคุณสามารถปิด Force volume แล้วก็ควบคุมที่นี่ ควบคุมที่นี่ โดยที่คุณภาพเสียงไม่ drop ลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย Tempotec ที่เรา Sonata บี เอช ดี ตัวเออแต่อย่าง Tempotec ยกเว้น Tempotec มันมี volume ของมัน มันมี hardware control อย่างอ่าอย่าง FiiO เค เอ หนึ่ง หรือว่าตัวสอหรู Citella เอ็ม คิว เอ ตัวนั้นเราสามารถปิด Force volume ตรงนี้ แล้วก็ควบคุม volume ที่อยู่ในตัว TIDAL ข้างล่างเนี่ยปุ่ม volume ตรงนี้ได้โดยไม่เสียคุณภาพเสียงไปนะมันอันนี้กรณีที่สองนะ คือไม่ใช้ Force volume แต่ไม่เสียคุณภาพเสียง แต่อย่างผมลองเจ้า Mytek Brooklyn DAC Plus เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมพอผมพอผม use exclusive mode ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ไม่ว่าผมจะ force volume หรือไม่ force volume เนี่ย มันก็ดันเสียงจนดังสุดตามปกติเลย เพราะว่าตัว Mytek เองเนี่ย มันมีปุ่ม volume control ที่ตัวมันนะครับ คือพูดง่ายว่ามัน force volume โดยอัตโนมัติ คือมันไม่ใช้ มันไม่ให้ยอมให้ซอฟต์แวร์มา control เสียงของมันเลยนะครับ มันไม่ยอมให้ซอฟต์แวร์มา control เสียงของมันเลย มันจะถ้าเราเปิดไปที่ exclusive mode อย่างเงี้ย มันจะ force volume ให้อัตโนมัตินะ เราจะปรับ volume เนี่ย เราปรับ volume ที่ตรงเนี้ยมันจะไม่มีผลเลยนะดังเบาอย่างงี้ไม่มีผลเลย เพราะว่ามันให้ไปปรับที่ตัวมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกอันนึง ถ้าเป็นซอฟต์แวร์เล่นเพลงคุณภาพดีอย่าง Roon นะ อย่าง Roon เนี่ย ไอ้ตรงเมนูการปรับเมนูการปรับไอ้ตัว volume control ของ Roon เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ไอการปรับ volume control ของ Roon นะ มันจะแยกระหว่าง hardware volume กับ software volume เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู เห็นไหมมันจะแยกระหว่าง Device volume กับ ดี เอส พี volume นะ ดี เอส พี volume ก็คือการควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ ที่ว่าไอ้คุณภาพเสียงมันจะ drop ลงนะครับ แต่ถ้าเราจะให้มันเป็นการควบคุม volume ในตัว เราเลือกที่ device volume หรือบางบางบางแอปมันจะใช้คำว่า hardware volume ไอ้ตรงเนี้ยคุณภาพเสียงจะไม่เสีย แต่เคสเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องควบคุม volume ผ่านตัวแอปนะครับ ผมก็เลือกไว้ที่ fix volume อย่างนี้นะครับ ผมเลือกไว้ที่ fix ก็คือปล่อยสุดแล้วเดี๋ยวไป control ที่ preamp เราแทนนะครับ ไอ้ตรง force volume control เมื่อกี้มันถึงได้มีหลายกรณีนะครับ ผมบอกมันได้มันถึงได้มีหลาย ๆ กรณีให้เราจำเป็นจะต้องพิจารณานะครับ เมื่อกี้ผมก็ในนะผมตอนแรกเขาถามมาสั้นๆนะผมตอบโหครึ่งหน้ากระดาษ ตอบยาวเลย ตอบยาวเลยนะครับ มันเป็นเพราะเช่นนี้นี่เองนะครับ